สวัสดีครับผมจ่าซอยครับ ก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดต ว่าผมเล่น Bombcrypto มามือหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ประมาณเจ็ดวันผมได้ กี่บาทนะครับผมได้ทุนหรือยังนะครับผมนะสำหรับวันนี้ จะมาอัปเดตนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะครับผมตอนนี้ผมก็กำลังขุดอยู่นะครับผมนะก็เหลืออีกสองกล่องนะครับผมใกล้จะแตกแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ยอดรายละไอผมทำแบบ Excel ไว้นะครับ รวมว่าได้เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวขอ ย่อจอลงก่อนนะครับเออบวกเหรียญมาอีกแล้ว นี่พาไปดูยอดนะครับผมผมก็ได้ทำ Excel ไว้นิดๆหน่อยๆนะครับผม มานี่ครับผม Excel ผมมาดูเลยนี่นะครับผมวันแรกเดี๋ยว ขยาย นี่ครับผมผมลงทุนไปหนึ่งร้อยเหรียญนะครับในวันที่สิบเอ็ดนะครับผมวันที่สิบเอ็ดเวลาประมาณสิบโมงนะครับผมซึ่งวันที่สิบสอง สิบโมงผมก็จะตัดยอดกลายเป็นของวันที่ ของวันที่สิบสองนั่นแหละเออคือนับหนึ่งวันนะครับผมนะวันที่สิบสองคือวันแรกผมได้หกเหรียญนะครับผม วันที่สองก็ได้ สี่จุดเก้าเจ็ด นะครับผมวันแรกตอนผมสมัครปุ๊บมันปิดปรับปรุงตอนบ่ายสองถึงหก หกโมงเย็นนะครับผม เฮ้ยหกโมงเย็นก็ประมาณสิบแปดดีเนาะเออสิบแปด ผมใช้เวลาผิดนะครับผมผมก็ไม่ได้ลงบอมไม่ได้ขุดเลยเลยนะครับผมก็เลยได้มาหกเหรียญนะครับ ขุดกลางคืนด้วยนะครับผม ก็วันที่สองก็น้อยลงอีกนะครับผมเพราะว่ามันปรับปรุงนี้มันปรับปรุงลด อัตราของอัตราการ drop เหรียญลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คือมันให้เหรียญน้อยน้อยกว่าเดิมนะครับผม คือเข้ามาในถูกช่วงเวลาจริงๆครับก็ได้มา ก็รวมยอดก็ได้เป็น สิบจุดเก้า เหรียญนะครับผมก็ ต่อวันก็ประมาณ สี่จุดเก้าเจ็ด นะครับผมนะ ก็ตอน เก้าโมง ถึง สิบเอ็ดโมงก็ปิดเซิร์ฟอีกปิดปรับปรุงอีกนะครับผมนะผมก็ไม่ได้ขุดณเวลานั้นนะครับผมวันที่สามก็ได้ห้าเหรียญ วันที่สี่ก็ได้ สี่จุดห้าเก้า นะครับผม ก็เวลามัน ขุดไม่ค่อยพอเท่าไหร่แต่วันที่ห้า ก็ได้ สี่จุดเจ็ดศูนย์ นะครับวันที่ หกก็ได้ สี่จุดสี่ นะครับผมอันนี้ปิดปรับปรุงนะครับระบบเคมก็ใช้เวลาขุดได้น้อยนะครับผมนะมันก็ เซิร์ฟเวอร์มันก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับผม ก็นี่ครับผมวันที่วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดนี่คือครบรอบหนึ่งอาทิตย์นะครับผม ปิดเลยตั้งแต่เก้าโมงถึงสามทุ่มทั้งวันเลยไม่ได้ฟาร์มไม่ได้ฟาร์มเหรียญนะครับผมตัวนี้มันเป็นของวันก่อนนะครับของวันที่สิบแปดที่มันปิดนะครับผมยอดคือได้ สองจุดแปด เหรียญนะครับผม ก็เลยยอดรวมของยอดรวมทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดวันนะครับผมได้ สามสิบสามจุดแปดสาม นะครับผมนะ ถ้ามันไม่ปิดนะวันที่สิบแปดนะผมก็จะได้เยอะขึ้นน่าจะได้ประมาณสามสิบห้านะครับผมนะ ก็สามสิบห้า เดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดู ราวๆประมาณสามสิบห้าเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูราคาเหรียญตอนนี้นะครับผมนะ ตอนนี้ก็ เก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเหรียญราคาตกลงนะครับดูดิดูกราฟดิครับแดงเถื่อนเลยผมได้เท่าไหร่วะ สามสิบอ่าสามประมาณสามสิบห้า นะครับ ไหนล่ะเออสามสิบห้าปึ๊บ ก็เราก็ใส่ไป สามสิบห้าเหรียญ นี่นะครับผม สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทหนึ่งสัปดาห์ได้ สามพัน นะครับประมาณนี้ ก็ในการคืนทุนก็อีกประมาณสาอีกสองสัปดาห์นะครับ โอเคนะครับผมรวมๆก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ได้ สามพันสี่ร้อย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะหนึ่งอาทิตย์นะครับผมขุด นะครับถ้ามันไม่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟบ่อยมันก็อาจจะได้เยอะกว่านี้นะครับผมนะมันก็ปรับการ drop ของเหรียญลงด้วยนะครับผมนะครับผมแล้วมันมีโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันต้องหากุญแจเนี่ยนะผมก็ต้องหากุญแจไปเล่นโหมดใหม่แต่ก็ต้องมีฮีโร่อีกสิบห้าตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผมถ้าผมได้กุญแจได้ได้มีฮีโร่สิบห้าตัวนะครับผมโอเคครับผมสำหรับ อัปเดตข่าวสารเล่นบอม เจ็ดวันก็ประมาณนี้นะครับผมได้สามสิบห้าเหรียญโดยประมาณนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่นะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วพูดไปเรื่อยเลยนะครับผมนะโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมไว้เจอกันใหม่ วันหน้าว่าจะมาอัปเดตเรื่องอะไรอีก ก็ค่อยว่ากันเนาะบ๊ายบายสวัสดีครับผม